นะครับผมวันนี้วิสุภพรให้โชคนะครับผมที่
ครับ
สำนักของอาจารย์อนุชิต แล้วก็เป็นสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับผมเป็นรูปปั้นของหลวงปู่สวงครับ
แล้วก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของ ปู่อาจารย์นุชิตนำ
พระพรมาจุดนี้มีความรู้สึกเป็นอย่างไรนะครับ
ขนลุกค่ะ
ขนลุก
ตอนจุดธูป
ตอน
ตองเนาะ
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์แม่น คันภาษาบ้านเราก็ว่าเพิ่นต้อง
ครับ
แม่
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับ Khon Surin TV นะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่ ตำหนักปู่อนุชิตนะครับมาเพื่อจะขอโชคขอลาภเนาะขอเลขเด็ดๆนะครับให้กับ FC ให้กับคุณผู้ชมนะครับณสถานที่ใต้ต้นโพ แห่งนี้นะครับก็คือจะมีองค์หลวงปู่สวง อยู่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนาะ ไป
ไก่นำโชคด้วย
สาขา5 ปีเลยเนาะตั้งแต่ตั้งตำหนักเนาะ
นี่นะครับ ที่ใต้ต้นโพใหญ่นะครับ
อ๋ออยู่ๆเขาขึ้นมาเองก็หลวงพ่อบอกว่าให้ไปรับขัน
ครับ
พอจะไปรับขันเขาก็ขึ้นมาเอง
เขาก็ขึ้นมาเลย
อ๋อขึ้นมาเองเลย
ขึ้นมาพร้อมไปรับขันเลย
อืม
ก็หลวงพ่อว่าไม่ให้เอาออก
บ่
ก็เลยเอาไว้
ขึ้นมาได้จักปีก็
ประมาณ5 ปี
ประมาณ5 ปีแล้ว
โอ้ใหญ่เนาะ
5 ปี
ถือว่าได้เลยได้เพราะว่าเพิ่นอยู่ใต้ร่มโพธิ์เลยเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ใหญ่ต้นโพนี่ใหญ่เร็วแห้ง
ก็เลยหลวงพ่อให้ พระองค์ใหญ่มาก็มาทำตรงนี้เลย
อืม
ทำที่ให้ เป็นกระท่อม
ครับ เป็นกระท่อม
จ้ะเป็นกระท่อมปูเลย
อืม
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ปู่ข้างในกันเนาะ
ครับผม
ไป
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ครับผมเรียกที่สมมติบอกว่านะครับผม
ครับ ครับ
บอกว่าจะให้วิศวกรขอโชคขอลาภเนาะ
ครับกับปู่
นะครับผม กับปู่สวง
หลวงปู่สวง
ครับผมรูปปั้นหลวงปู่สวงนะครับผมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับผมมาเป็นครั้งแรกนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
ถ้ามาครั้งแรกส่วนมากจะเฮงนะครับผมวิสุภพร
ครับ
อืม
ครับผม
มื้อนี้ก็เลยจะมาขอโชคขอลาภกับปู่เนาะ
ค่ะ
ครับผม
ใต้ต้นโพ
ใต้ต้นโพนะครับผมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลย
ครับ ครับเพิ่นว่าต้นนี้5 ปีแล้วเพิ่นว่าโอ้ยซ้ำเป็น 10-20 ปีพุ่นเนาะ
อืม ครับผม
ใหญ่เร็วแฮง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตามธรรมชาติ
ครับใหญ่ตาม
ใหญ่ตามธรรมชาติใหญ่แห้งนะครับ
ครับ
ปกติแล้วต้นโพธิ์เพิ่นสิบ่เกิดขึ้นง่ายง่ายเดะ
แล้วก็มีข้างๆเพิ่นมี องค์ปู่
แม่น
เพิ่นส่วนมากส่วนหลายจะอยู่ในวัดในหยัง
พญานาคนำตัวนี่
อืม
ซี้นะ
ครับ
แสดงว่าเป็นอยู่
คือ ตัวนี้เกิดขึ้นเอง
เองได้แล้วนะครับ
ครับจุดธูป ขอโชคกัน
ไฟแช็กมีไหมไฟแช็ก
ไฟแช็กอยู่หันมีบ่
บ่เห็นมีเดะ
บ่
ในกระเป๋าเขาเอาออก
มันคือบ่มีไฟ
เดี๋ยวมื้อนี้ครับจะมาลุ้นเลข ฝาเอ็มร้อยแล้วก็เลขธูป
ครับผม
ธูปเสียงธูป
ให้คุณวีสุภาพร
ครับ
เป็นคน
คนขอครับ
คนขอคนให้มอบโชคเนาะ
ครับ
งวดนี้
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
คือหลวงปู่เพิ่นนี่ชอบกินเอ็มร้อย
อ๋อหลวงปู่ชอบกินเอ็มร้อย
ครับ ชอบกินเอ็มร้อยแล้วก็ชอบให้เลขฝาเอ็มร้อยนำแน่แล้วก็ส่วนหลายสิเป็นเลขธูปเลขธูปหม้องนี้แม่นแรง
แม่นแห้งบ่ครับพี่
ครับแม่นแรงเลขธูปหม้องนี้
สาธุเด้อปู่เด้อแม่นๆเด้อปู่ FC เพิ่นก็รอคอยเนาะ
ครับ เออแจ้งแรงเนาะหม้องนี้เนาะส่องเข้าไปข้างในนี่แจ้งอีหลี
ครับผม
สว่างจ้าเลย
ไปมาหามันแสงสะท้อน
ครับ
อยู่ถึงหมอง
อ่ะสาธุเด้อปู่เด้องวดนี้ขอสามตัวเด้อ
มางวดแรกก็ให้ปังเลยเนาะ
มาหม้องนี้
จะได้ติดตามตัว
มาหม้องนี้งวดแรก บ่าวซักมาหม้องนี้งวดแรกนะ
งวดแรกเลยครับ
แต่ผมมาหลายเทื่อละ
ให้ปังๆเลยเนาะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ Khon Surin TV พี่คนสีขอรบภูมิทีวีด้วยนะครับอ่ะเรียบร้อยแล้ว
ครับ
บอกเอาปูเนาะ
ครับบอกกล่าวปู่เด้อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุเด้อหลวงปู่สวงวันนี้ลูกหลานเดินทางมาจากศรีสะเกษ มาขอบุญบารมีมาขอโชคขอลาภขอให้ ลูกหลานได้โชคได้ลาภไปฝาก FC นะคะที่เพิ่นรอคอย ขอให้ลูกโชคลูกหมานสาธุสาธุ
พี่น้อง FC เพิ่นก็รอคอย
ถูกเด้อปู่
ทั่วประเทศทั่วโลกแล้วปู่
ได้อิ่มลอยมาถวายนำ
ลอยมาถวายนำมื้อนี้ เลขสิออกมาตัวใดปู่ก็ให้มานำถูกไปเด้อปู่เด้อสามตัวเก่งๆโลด
สิได้เอาผลไม้เอามาหลายอย่างเลยค่ะมา ถวาย
อืม
เย็นเย็นแห้ง สาธุสาธุ ขอให้ออกสามตัวเด้อในนี้เด้อปู่เด้อ
เอาให้ได้ซาเลยไปเลย
ออกมาจังๆเลยเนาะ
แม่นครับ
มาเทื่อแรกก็ให้ปังไปเลยจ้ะ
แม่น
สมสาสมลือให้ได้ซาได้ลือเด้อปู่
จะได้มาเที่ยวมาหาตัว
แม่นครับ
สิบ่เฮ็ดให้มันเงียบมันหยังไปตัว
ไม่บ่
เพิ่นนั่งอยู่ใต้ต้นโพธิ์ใหญ่
ให้ ฮู้ได้ฮอดประเทศนอกประเทศหน้าพุ่นตัวสิได้มา
ทั่วโลกเลยก็ว่า
แม่นเฮ็ดบุญเฮ็ดทานตัวเนาะ โอ้เพิ่นเฮ็ดอันนี้ใหม่เสือออกมาตัวนี้
เสือมึงมาอีกหน่อยหนึ่ง
ส่วนนั้นมันมีแต่หลังคา
ติดแล้ว นะครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ รอเลขธูปนะครับผมว่า หลวงปู่สวงจะให้ตัวเลขอะไรนะครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับ
รอดูเลขธูปเนาะ
แม่นครับรอลุ้นเลขธูปนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวในระหว่างที่รอลุ้นเลขธูปเนี่ยเราก็ขออนุญาตรีวิวนะครับเนาะซึ่ง
ครับ
ขออนุญาตรีวิวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม เพื่อมีท่านผู้ชมเห็นตัวเลขอะไรนะครับผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ
มาเบิ่งเลขฝาเอ็มร้อยกันบ่จักหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น
เลขฝาเอ็มร้อยหลวงปู่
อืม
ที่ถวายหลวงปู่นะครับ
จะคอยไปรุ่นเลขธูปเนาะ
เลขธูป
จะคอยลุ้นเลขธูป
จะคอยไปรุ่นเลขธูป
เดี๋ยวลุ้นเลขฝาเอ็มร้อยถวายหลวงปู่กันนิดนึงนะครับคุณผู้ชม
เอาไฟหน่อยว่าไง
เลขฝาเอ็มร้อย
เบิ่งเอาตัวไทยว่าไอ้
เลขฝาเอ็มร้อยมันอยู่ข้างๆนี่ สีแดง
454ครับ
เลขฝาเอ็มร้อย
ปาดเหลืองามแต่454
454โอ้เลขหามเลยตัวนี้
เลขหามเลขหาม
454 ครับผม
454เลขหามเลขฝาเอ็มร้อยถวายหลวงปู่นะครับคุณผู้ชมเด้อ คือเลขนี้นะครับ
วิสุภาพรเลย
454 454ครับเดี๋ยว เรารอลุ้นเลขธูปกันอีกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้เลขธูปใหม่เสร็จเดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปกันนะครับคุณผู้ชมเด้อสาธุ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 
อืม โอ้เลขหามเลขหาม
นะครับบอกกล่าวปูเรียบร้อยจุดธูปเรียบร้อย นะครับผมท่านผู้ชมนะครับเลขฟ้าเห็นรอยก็เห็นแล้วนะครับเลขงามจังคักเลยครับผมท่านผู้ชม454ว่าซั่นนะครับ
อืม
คุณผู้ชมนะครับนี่คือว่าวนะครับที่มา ถวายหลวงปู่สวงเนาะโอ้มีคุณนฤมลโอ้ คุณพี่นฤมลนี่เองมาถวายนี่ ชื่อนี้พี่นฤมลที่อยู่ต่างประเทศ นะครับคุณผู้ชม อาจารย์อนุชิตนะครับ ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นที่สำนักที่ปู่อาจารย์อนุชิตปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็มาฝั่งนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นต้นโพเกิดขึ้นเองนะครับเกิดขึ้นเอง5 ปีนะครับคุณผู้ชม ทางด้านฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นเท้าคุณผู้ชมนะครับก็คือด้านในท่านด้านในฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น เจ้าพญาอุดมปราการนะครับที่อยู่ด้านในเนาะ นะครับถ้าใครมาก็มาได้เลยนะครับ มาเพื่อจะมาขอโชคขอลาภหรือว่ามา สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับคือ ตำหนักปู่อาจารย์อนุชิตนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามารอลุ้นเลขธูปกันนะครับว่า เลขธูปจะได้เลขอะไรเนาะ เลขธูปจะได้เลขอะไรเดี๋ยวเรามารอกันแป๊บหนึ่ง นะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมพา FC พาคุณผู้ชมนะครับเดินรอบๆต้นโพเนาะก็จะมีองค์พญานาคห้าเศียรนะครับแล้วก็จะมี ศาลตาศาลยายนะครับที่อยู่ใต้ต้นโพแห่งนี้เนาะ แล้วก็ อ่ะเดินรอบๆมานะครับ รอบศาลมาโอ้ข้างบนก็จะมีพระด้วยนะครับ ก็จะมีรูป เป็นรูปพญานาค รูปพญานาคที่อยู่ด้านหลังต้นโพ ต้นโพนี่ใหญ่นะครับมี มันขลังมันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยเด้อตรงนี้นะครับคุณผู้ชม สาธุสาธุใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์กันสาธุสาธุนะครับ ด้านในนี้ก็จะเป็นองค์หลวงปู่สวงนะครับ FC เด้อ ครับสาธุ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นรอลุ้นเลขธูปกัน เลขธูปมาแล้วบ่เลขธูป
มาแล้วครับพี่นะครับน่าจะเป็นเลข6ครับตัวแรกแต่ว่า หางหกเสีย
ฮะ
หางหกเสียครับผมพี่
สามว่าทีนี้ เป็นศูนย์โอ้เป็นหกเป็นหก
เป็นหกนะพี่
มีหางขึ้นอยู่
มันเป็นเงาแม่นบ่
แม่นเป็นเงาเงาอ่ะ
เป็นเงาๆเนาะ
เป็นหางของหกแล้วครับ
เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งพี่น้องนะครับผมตอนนี้ยังบ่เห็นเด้อนะครับผม
เป็นเงาเงา เดี๋ยวตัวนี้น่าจะเป็นเลขหกกับเลขสามมาแล้ว
อืม
เลขหกกับเลขสาม เมียนบ่เมียนสามบ่เมียนแล้วเนาะ
สามหรือสอง
มันจะเป็นสองเออเมียนเมียนเมียน
เพราะว่าสองแล้ว
ยังฟันธงบ่ได้เด้อพี่น้องเห็นแต่หัวคอหล่อ
เมียนอ่ะลุ้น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 
รอสักครู่
อ่ะลุ้นนะครับลุ้นลุ้นลุ้น
อืม
แต่ก็อย่าหลงเลขฝาเอ็มลอยเด้อพี่น้อง
โอ้แน่นอนที่ใด
เลขฝาเอ็มลอย ฝาเอ็มลอย454เลขหกเลขสอง เป็นเลขหกกับเลขสองนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอลุ้นอีกตัวเดียวเด้อ จะเป็นเลขอีกอย่างเดี๋ยวรอลุ้นอีกตัวเดียว สถานที่แห่งนี้ให้แม่นอีหลี แม่นแห้ง เพราะว่ามื้อนี้เนาะ คุณวิกสุภาพรบ่
ครับผม
วิกสุภาพร เพิ่นมาขอหม่องนี้เป็นเทื่อแรกเด้อปู่เด้อขอให้ได้สามตัวตรงๆเด้อ
เป็นวันพระนำ
มื้อนี้มื้อนี้วันพระอีก
มันพระนะพ่อ
วันดีนำมื้อนี้เนาะเป็นวันพระ
เป็นวันดี ครับ ถ้ามาเทื่อแรกมาเทื่อใดนี่มักสิออกเด้
มักสีแห้งครับ
มักสิเฮงแม่น ผมมาขอตอนนั้นเทื่อแรกก็ของผมก็ถูก
อืม ได้คือกันแม่นบ่ครับ
ได้ครับได้
แสดงว่าปู่นี่ให้เลขแม่นแรงเนาะ
ให้แม่นอีหลี
มาแล้วใหม่มาแล้ว
อุ้ยท่านผู้ชมครับผมตอนนี้ ธูปไหม้แล้วครับ
อืม
ใหม่เลยธูปใหม่เนาะ
ไหม้ลุกบึ้มๆเลย
เหลือเชื่อครับพี่น้อง ธูปเยอะจึงลุกขึ้นเนาะ
อืม
เดี๋ยวตัวเลขตัวสุดท้ายครับ
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
62อะไรเนาะนี่เนาะตัวสุดท้ายนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวดูด้วยกันนะครับ
เห็นล่าง
หกก็ขาดสองก็ขาดขาดเนาะ
ๆเนี่ยเบิ่งเส้นๆทั้งล่างนี่คือเป็นเลขห้าเลย
บ่หากระเจียดได้มีสองอย่างแต่เสียแนวนี่
แม่น ห้าคิดว่าห้าเนาะลุ้นไปครับพี่น้องลุ้นไปครับท่านผู้ชมนะครับว่าสิชัดเจนบ่ลุ้นไปครับ
เป็นเลขหกเลขสองน่าจะเป็นเลขห้าขึ้นมานะห้าอีหลีเลย
จะเป็นตัวไหนนะครับตัวที่3นะครับผมที่รูปปั้นของหลวงปู่สวงนะครับผมที่สำนักของอาจารย์อนุชิตนะครับ
อยู่อ่างลำพอก
อ่างลำพอก
เนาะ
ครับบ้านโคกสนวน
โคกสนวน
ตำบลกุดหวาย
กุดหวายอำเภอศรีขอ
จังหวัดสุรินทร์
สุรินทร์นะครับท่านผู้ชม
มาแวะมาไหว้
ชัดเจนแล้วชัดเจนแล้วชัดแล้วชัดแล้ว
เลขหาสัตว์แห้งกว่าหมู่
ห้าห้า
เลขหาสัตว์แห้งกว่าหมู่เนาะ
หกสอง
625
ห้า
ห้า
ครับ
625
625ครับ
ชัดเจน
ครับ
จะมาเถอะ
แล้วก็นี่ครับมาถวายเอ็มลอยนะครับฝาเอ็มลอยก็ได้
ครับ
454ทูบกับ625เด้อพี่น้องนะครับผม
ครับ
นะครับผมอ่ะนะครับได้ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ
นะครับ
นี่เด้อเลขเดี๋ยวซูมให้เบิ่งคักๆก่อน6 2 5ครับคุณผู้ชมเด้อเลขธูป625 625แล้วก็เลขฝาเอ็มร้อย
นั่งนั่งนั่ง
4 5
จะได้สัมผัสนำว่านะครับผม
4
ครับผมสรุปตัวเลขแล้วนะครับผมได้เป็นเลขฝา
ครับ
M100 นะครับผม454นะครับแล้วก็เลขธูป625นะครับผมวันนี้วิสุภพรให้โชคนะครับผมที่
ครับ
สำนักของอาจารย์อนุชิตแล้วก็เป็นสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับผมเป็นรูปปั้นของหลวงปู่สวง
หลวงปู่สวง
ครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับผม
ครับ
นี่ครับ
แล้วก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของ
อืม
ปู่อาจารย์อนุชิตนำ
อ๋อ
เพิ่นก็เป็นที่รักษาคนนำ
อ๋อ
คนเจ็บไข้ได้ป่วย
รักษา ครับผม
ครับเนาะ
เป็นไงครับคุณวีสุภาพรมาจุดนี้มีความรู้สึกเป็นอย่างไรนะครับ
ขนลุกค่ะ
ขนลุก
ตอนจุดธูป
ของลงเลย
ตอนจุดธูป
อืม
ค่ะ
ตอนจุดธูปรู้สึกขนลุก
ขนลุกขนลุกเลย
ครับ
แสดงว่าเพิ่นต้องเนาะ
ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์แม่นคันภาษาบ้านเราก็ว่าเพิ่นต้อง
ครับ
จั่งซี้นะจ้ะ
แม่น
ครับก็ได้เลขตัวนี้ก็ให้ FC ไปลองไปเสี่ยงเบิ่งเนาะ
ก็ได้เลข ครับผม เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม
เพื่อเป็นแนวทางครับผม
อ่ะวันนี้
ขอบคุณคุณวิกสุภาพรหลายครับผม
วิสุภาพรครับผมครับผมครับ
ครับขอบคุณหลายๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครั บ สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับเพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับรูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผมขอบคุณครับ